เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้นำทัพสินค้าอุปโภคบริโภค มาจำหน่ายให้กับประชาชนนะคะ ในราคาสุดประหยัดค่ะ โดยจัดรถโชว์ในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้เปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดสงขลา ซึ่งครั้งนี้ค่ะจัดเป็นครั้งที่สอง โดยจัดขึ้นณชุมชนคลองเตย ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายมาหามะพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งงานนี้นะคะก็จัดตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางด้านนางสาวฉัตรสุดาชุมแสง พาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ค่ะว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนพร้อมกับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนและการจ้างงานเพิ่มขึ้น และให้ประชาชนได้มีช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันในราคาประหยัดได้มากขึ้นอีกด้วย อีกทั้งค่ะจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันก็ได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอก ส่งผลให้มีภาวะเงินเฟ้อปรับสูงขึ้น สถานการณ์ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน และมีแนวโน้มจะยังคงสถานการณ์เช่นนี้ต่อไปอีก ทำให้ผู้บริโภคต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการครองชีพเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นทางจังหวัดสงขลาโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาจึงได้จัดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย ซึ่งจังหวัดสงขลาได้จัดขึ้นในสี่อำเภอด้วยกันค่ะ ครั้งแรกจัดไปแล้วค่ะที่อำเภอระโนดเมื่อวันที่หนึ่งถึงวันที่สาม บริเวณที่ว่าการอำเภอระโนด ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ จัดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่ บริเวณชุมชนคลองเตย ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ครั้งต่อไปจะจัดที่อำเภอจะนะในวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ณ บริเวณตลาดรถไฟจะนะ อำเภอจะนะ ส่วนครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่ ก็จัดขึ้นที่อำเภอเมืองสงขลา ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ไปดูราคาสินค้าในงานกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นราคาพิเศษค่ะ อย่างเช่นหมูเนื้อแดงก็อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท น่องติดสะโพกกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์สองและเบอร์สาม ขายแผงละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม สิบห้า บาท น้ำมันพืชปาล์มขวดละ สี่สิบ บาท ข้าวสารหอมขนาด ห้า กิโลกรัม ขายอยู่ที่ถุงละ หนึ่งร้อยสิบ บาท นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพอีกหลายรายการค่ะ รวมถึงอาหารและเครื่องดื่ม ซอสปรุงรส และผลิตภัณฑ์ปรุงรสต่างๆของใช้ประจำวัน ผลิตภัณฑ์สำหรับชำระร่างกาย ผลิตภัณฑ์ซักล้าง รวมถึงยารักษาโรค อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะ นอกจากจะมีสินค้าราคาพิเศษแล้วก็คือกิจกรรมนาทีทองค่ะ วันหนึ่งค่ะก็จะจัดประมาณ สอง รอบด้วยกันนั่นคือช่วงประมาณเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งเนี่ยค่ะ และอีกรอบหนึ่งก็คือเย็นนี้นะคะ ประมาณ หกโมงเย็นค่ะ ซึ่งผู้จัดงานก็จะขนขบวนสินค้ามากมายมาให้ผู้บริโภคซื้อในราคาสุดพิเศษยิ่งกว่าเดิม รวมถึงยังมีกิจกรรมคืนกำไรลูกค้าที่เพียงแค่ตอบสนุกร่วมคำถามตอบคำถามค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมในงานก็จะรับคูปองแทนเงินสดสำหรับจับจ่ายใช้สอยตลอดงานด้วยค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ
งานโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยจังหวัดสงขลานะคะ ก็เพื่อต้องการให้ลดค่าครองชีพให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายซื้อสินค้านะคะ ในราคาที่ถูกกว่าราคาในท้องตลาดทั่วไป แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าให้กับทางกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และก็กลุ่มเกษตรกรนะคะ อันนั้นเป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะคะ แล้วก็ สำหรับสินค้านะคะในงานนี้นะคะ สินค้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ลดค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชน แล้วก็มีความจำเป็นในการครองชีพ ที่ลดราคาหลักๆส่วนใหญ่นะคะ ก็มีเนื้อหมูแดงนะคะ ขายเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ น่องไก่ติดสะโพกนะคะ กิโลกรัมละหกสิบบาท ส่วนน้ำมันพืชนะคะในราคาขวดละ สี่สิบบาทค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ กิโลกรัมละ สิบห้าบาทนะคะ ส่วนข้าวหอมมะลิเนี่ยค่ะ ถุงละ ห้า กิโลกรัม เหลือเพียงถุงละ หนึ่งร้อยสิบบาท ส่วนข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือเพียงถุงละ เจ็ดสิบบาทนะคะ สำหรับในแต่ละพื้นที่นะคะ ร้านก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างตามสถานที่และก็ในอำเภอนั้นๆนะคะ อย่างเช่นที่ระโนดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าชุมชนในพื้นที่อำเภอระโนดนะคะ เข้ามาร่วมขายนะคะ แล้วก็เหมือนในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยค่ะ เราก็จะให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ในบริเวณอำเภอหาดใหญ่เนี่ยค่ะ เข้ามาร่วมขายก็สินค้าก็หลากหลายนะคะค่ะ แต่ก็จำนวนก็ หนึ่งร้อย บูธเช่นเดิมนะคะ ส่วนสินค้าส่งเสริมการขายเนี่ยทุกสถานที่ก็มีเหมือนกันค่ะ ทั้งสี่ครั้งนะคะ
ทางด้านประชาชนนะคะที่มาร่วมในงานนี้ค่ะต่างก็บอกว่าชื่นชอบมากค่ะที่ทางพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ จัดงานนี้เนื่องจากว่าช่วยบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เช่นเดียวกับทางด้านร้อยตำรวจตรีพิทักษ์เพชรกล้าค่ะ ซึ่งเป็นประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนของเทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะ ซึ่ง ประธานชมรมท่านก็บอกว่าตนเองเนี่ยมาซื้อสินค้าจำนวนมากเพื่อไปแจกให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงค่ะ โดยทางด้านโดยจะนำสินค้าเหล่านี้ค่ะไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ สินค้าในงานเนี่ยบอกว่าถูกจริงๆค่ะ ถ้าไปซื้อตามห้างหรือสถานที่ร้านปกติค่ะ ก็จะมีราคาที่สูงมากกว่านี้ งานนี้ถือว่าช่วยลดภาระกำลังซื้อให้กับตนเองค่ะ ที่จะนำไปให้ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
ผมเป็นประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อคนพิการและผู้ป่วยติดเตียง ถึงสินค้าที่มาซื้อวันนี้ก็ต้องการจะนำสินค้าเหล่านี้ไปมอบให้ผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้นะครับ นี่ถ้ามีเพื่อนเพิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สินค้าเราวันนี้ถูกจริงๆเลย ก็ด้วยความอนุเคราะห์ของคุณธวัฒน์หนูดำนะครับ ที่ได้ให้มาซื้อของราคาถูกด้วย เพราะว่าก็ต้องจับสลากกันพวกข้าวสาร ก็ตอนนี้ข้าวสารยังไม่ได้ แต่คุณธวัฒน์หนูดำในฐานะที่ว่าเป็นผู้ประสานงานชุมชนก็ พวกนี้ผมมันสั่งข้าวสารไว้สิบถุง ไว้สำหรับพาไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ วันนี้สินค้าราคาถูกมากเลย ถ้าเราเราไปซื้อตามห้างใหญ่ๆเนี่ยต้องร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแต่ซื้อที่นี่ไข่ก็ถูก ข้าวสารก็ถูกนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยครับวันนี้ครับ